สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับมาดูน้องหยัดทำที่ใส่ไม้กวาดตัวใหญ่ครับ เนี่ยครับอเนกประสงค์ครับสารพัดประโยชน์ครับบางคนก็เอาไปใส่ไม้กวาดเนาะ อ่าไม้กวาดด้ามยาวครับไม้กวาดใหญ่ๆครับบางคนก็เอาไปใส่เสื้อผ้าครับ อ่าใส่เสื้อผ้าที่ใส่แล้วครับบางคนก็ไปทำถังขยะครับ อ่า บางคนก็เอาไปใส่จอบใส่เสียมครับ สารพัดประโยชน์จริงๆครับใส่ได้หมดครับทำจากไม้สักครับ เนี่ยครับขึ้นด้วยกันห้าตัวครับลูกค้าสั่งมาห้าตัวครับ อ่า กำลังเร่งทำให้อยู่ครับ พอดีงานช่วงนี้ว่างนิดหนึ่งก็เลยทำที่ใส่ไม้กวาดให้ครับแต่ถ้างานยุ่งก็ทำให้ไม่ได้เหมือนกันนะครับนี่ครับตัวใหญ่มากครับ เนี่ยครับลึกด้วยใหญ่ด้วยครับใช้ไม้ค่อนข้างเยอะครับ ใหญ่นะครับเห็นถ่ายคลิปเนี่ยครับใหญ่กว่าตัวคนอีกนะครับ เห็นไหมใหญ่ เปรียบเทียบได้บางคนบอกว่า ตัวใหญ่ขนาดไหนก็ดูฮะตัวคนเล็กกว่าเยอะแยะเลยครับ นะครับกำลังยิงใส่ไม้มอบอยู่ครับเดี๋ยวเสร็จเราก็จะเอาไปทำสีแล้วก็ส่งลูกค้าที่สั่งทำครับ ลูกค้าจากเชียงใหม่นะครับแล้วก็ลูกค้าจาก จากไหนนะกำแพงเพชรเนาะ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันนะครับลืมฮะ ตัวแรกก็ทำไปแล้วครับลูกค้าสั่งทำเหมือนกันครับ แล้วก็มีลูกค้าสั่งทำเราก็ทำครับรับทำตามออเดอร์อยู่แล้วครับเพราะว่าใครไม่สั่งเราไม่ทำครับ สินค้าส่วนใหญ่ก็ทำตามสั่งครับไม่ว่าจะเป็นตู้นะครับหรือเป็นที่ ชั้นวางของต่างๆครับมันต้องสั่งทำครับเพราะขนาดแต่ละอันแต่ละชิ้นไม่ค่อยเท่ากันครับบางคนก็เอาใหญ่เอาเล็กไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าใครต้องการเนื้อที่เฉพาะเนื้อที่ก็สั่งได้ครับสั่งทำได้ครับแต่ก็ขอเวลาใช้เวลานิดหนึ่งครับช่างว่างๆถึงจะทำให้ได้ครับนี่ครับ ว่างจากงานตู้ก็มาทำที่ใส่ไม้กวาดชั้นวางของนะครับแล้วก็ตะกร้าใส่เสื้อผ้าแบบนี้แหละครับ เนี่ยครับทำจากไม้สักทองครับเนี่ยครับเสร็จแล้วครับเป็นตัวแล้วครับห้าตัวด้วยกันครับ เนี่ยครับเดี๋ยวก็ทำสีครับแล้วก็ส่งลูกค้าได้ครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับที่ชมครับที่ติดตามครับ ที่กดไลค์กดแชร์ครับ ทุกท่านเลยครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับในการทำคลิปนะครับเสนอคลิปถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมแบบนี้ครับเพื่อนๆก็ให้ความสนใจครับสอบถามมาจำนวนมากครับเนี่ยครับทาสีเสร็จแล้วครับพร้อมส่งลูกค้าแล้วครับสวยงามมากครับเนี่ยครับ ที่ใส่ไม้กวาดตัวใหญ่ครับหรือจะเรียกตะกร้าใส่ของก็ได้ครับสารพัดประโยชน์จริงๆครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ